สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ตามหัวข้อคลิปพี่น้องเนี่ย เตรียมร่วม เตรียมความพร้อมนะครับ ทำ MOU กับประเทศจีนพี่น้อง เกริ่นกันพี่น้อง ประเทศไทยนี่บ่สามารถส่งออกโคมีชีวิตไปจีนโดยตรงได้นะครับนะ ต้องเอาไปกักกันโรคอยู่ที่ประเทศลาวก่อนพี่น้อง รวมๆ แล้วประมาณ 2 เดือนครึ่งนะครับ นี่เกริ่นให้พี่น้องเข้าใจง่ายนะครับ หลายต่อหลายครั้งพี่น้อง หลายต่อหลายครั้งที่รัฐและเอกชนไทยนะครับนะ เจรจาหลายครั้งนะพี่น้อง แต่ก็ไม่สามารถส่งโคมีชีวิตไปจีนได้นะครับนะ หลายต่อหลายครั้งพี่น้อง ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเจรจากับจีน แต่ก็ไม่สามารถส่งออกโคมีชีวิตไปจีนโดยตรงได้นะครับนะ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ พูดภาษาบ้านเฮาคือเป็นประเทศที่วัวเป็นโรคระบาดนะครับ ประเทศจีนเลยไม่ให้ไทยส่งวัวไปจีนโดยตรงได้พี่น้อง ต้องเอาไปกักกันอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ เอาเกริ่นมายาวพอสมควร ต้องมาเข้าเรื่องเลยครับบัดนี้ ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุดทางผมได้เข้าไปศึกษานะครับนะ ในโซเชียล ใน Google ใน YouTube นะครับ เป็นข่าวดีก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง มาเล่าสู่พี่น้องฟังครับ ขออภัยครับ ล่าสุดบริษัทศูนย์กลางกสิกรรมประเทศไทยจำกัดพี่น้องนะ เพิ่นได้ลงทุนเกี่ยวกับการเกษตร อุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารไทยจีนนะครับ เพิ่นลงทุนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารไทยจีนพี่น้อง เตรียมเชิญจีนร่วมทำ MOU นะครับนะ ว่าง่ายๆ คือทำสัญญานะครับนะ สัญญาซื้อขายนะครับ เตรียมเชิญจีนร่วมทำ MOU พี่น้อง ทำโรงเชือดนะครับนะ ทำโรงเชือดอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ เพราะว่ามหาลัยขอนแก่นก็มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ มีความพร้อมหลายๆ ด้านนะครับ เตรียมทำโรงเชือด ในเมื่อเฮาส่งวัวตัวเป็นๆ ออกไปจีนบ่ได้นะครับ เฮาก็ต้องส่งเป็นเนื้อแปรรูปพี่น้อง ในเมื่อส่งออกโคตัวเป็นๆ ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องหันมาส่งเป็นเนื้อแปรรูปพี่น้อง โดยทางจะให้ทางจีนนะครับ มาทำโรงเชือดมาตรฐานนะครับ ระดับโลกนะครับ ทางจีนนี่เพิ่นสามารถทำโรงเชือดมาตรฐานระดับโลกได้นะครับ ในการทำโรงเชือดชำแหละวัวเนี่ยครับ เนี่ย ไหนๆ ก็จะให้จีน ส่งให้จีนแล้วก็ให้จีนมาทำมาออกแบบโรงเชือดเลยพี่น้อง จะได้รวดเร็วขึ้น จะได้ผ่านเกณฑ์ง่ายขึ้นนะครับนะ ในความหมาย ให้จีน ไหนๆ ก็ลงทุนกับจีนก็ให้จีนมาสร้างโรงเชือดให้เลยพี่น้อง โรงเชือดที่ได้มาตรฐานพี่น้อง ทำเป็นเนื้อแปรรูปส่งไปจีน ตัวนี้คือเตรียมความพร้อมอยู่พี่น้อง เตรียมเชิญอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ในขั้นเตรียมอยู่พี่น้อง ข่าวนี้ล่าสุดเด้อพี่น้อง ผ่านมา 1 วันนะครับนะ ผ่านมา 1 วันนะครับ ก็เลยมาพูดคุยพี่น้อง ถ้าเกิดขึ้นได้จริงนะ ถ้าเกิดขึ้นได้จริง พี่น้องทางขอนแก่นนะครับนะ ทางตลาดงัวทางขอนแก่นนะครับ ที่ขุนงัวขุน เท่าที่เบิ่งภาพก็เป็นพวกชาโลเล่นะครับ งัวไขมันแทรก มันก็สิได้มีการซื้อขายกันนะครับ ก็สิได้ ใช้คำว่าลืมตาอ้าปากได้หน่อย <laughs> ลืมตาอ้าปากได้ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วผมก็ <laughs> ขอนอกเรื่องนี้นิดหน่อยนะครับนะ เมื่อก่อนเนี่ย ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับเนาะ เห็นในโซเชียลนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่อนแล้วเขาบอก เพราะว่าหยังฮู้อยู่พี่น้อง เพราะว่าถูกยึดไปหมดแล้ว <laughs> คลิปในโซเชียลนะครับ เป็นนิดๆ หน่อยๆ ครับ แซวๆ ครับ แซว แซวนิดๆ หน่อยๆ พี่น้อง เห็นในโซเชียลหลายพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่อนแล้วนะ โดนยึดหมดแล้วว่าซั่นนะ บ้านรถนะครับ <laughs> นอกเรื่องไปนิดหน่อยครับ เป็นสีสันนะครับ เมื่อก่อนผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ แซวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่อนแล้วพี่น้อง โดนยึดไปหมดแล้วนะครับนะ แซวนิดๆ หน่อยๆ เด้อพี่น้องอะ นี่แหละครับ เป็นข่าวดีก็เลยมาพูดคุย ถ้าเกิดขึ้นได้จริงนะครับนะ ถ้าเกิดขึ้นได้จริง ก็เป็นเรื่องที่ดีของเกษตรกรเลี้ยงวัวไทยนะครับ ชาวขอนแก่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ สำหรับเกษตรกรชาวขอนแก่นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับ นะ ถ้าเกิดขึ้นจริง ประมาณนี้พี่น้อง มีข่าวดีก็เลยมาพูดคุยมาแจ้งให้พี่น้องได้รู้นำนะครับ เพราะว่าผมก็เข้าไปเบิ่งข่าวสาร เช็คข่าวสารเรื่องวัวตลอดนะครับ ในกูเกิล ในยูทูบหมู่นี้นะครับนะ เช็คความเคลื่อนไหว เช็คการตลาด เช็คการส่งออกนะครับ เพื่อพี่น้องได้มีกำลังใจนะครับ มีช่องทางส่งออกได้เยอะขึ้น ราคางัวก็สิได้ดีขึ้นนะครับ ท้ายคลิปแล้วเข้าตลาดอีกทีก็พรุ่งนี้เที่ยงนะครับ พรุ่งนี้เที่ยง เข้าแยกส้มป่อยพี่น้อง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พรุ่งนี้เที่ยงผมเข้าไปเบิ่งราคา เบิ่งบรรยากาศ เวียดนามกัมพูชามาแน่นอนพี่น้อง ทุกอย่างก็ยังราบรื่นดีนะครับ ทุกอย่างก็ยังราบรื่นดี เสริมแน่พี่น้อง ส่วนกัมพูชางัวตกค้าง 200 ตัวนั่น ยังออกไม่หมดนะครับนะ กัมพูชายังออกไม่หมด ทยอยออกเรื่อยๆ นะครับ ได้ 20-30 ตัว วัวตกค้างอยู่ชายแดนสระแก้วยังออกไม่หมดนะครับ แต่ก็ทยอยออกเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่นก็ค่อยๆ เอาออกครับ ค่อยแก้ปัญหา ค่อยเฮ็ดไปนะครับ ผมถามอ้ายคนขับรถของจังหวัดสระแก้ว เพิ่นก็มาพูดคุยนาน พูดคุยดีนะครับ นี่ วันพ้อเพิ่นวันพฤหัสนะครับ เที่ยงเพิ่นเข้า ว่าสิเลี้ยงกาแฟเพิ่นอยู่ เพิ่นให้ข้อมูลดีๆ นะครับ <laughs> ขอบคุณเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ